ค่ะในฐานะที่เราเป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะคะ ดิฉันมาจากอำเภอเขื่องในวันนี้มาด้วยความเต็มใจ แล้วก็นำคณะสมาชิกของตำบลโนนลังกับอำเภอเขื่องในมา 50 ท่านนะคะ 50 คนเพื่อมาลำถวายในคืนวันนี้นะคะ แล้วก็ มีความภาคภูมิใจและระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชไม่มีเสื่อมคลายค่ะ ก็ พระองค์ท่านได้เสด็จที่อุบลหลายครั้งนะคะก็อยู่ในความทรงจำตลอดค่ะ ชั่วลูกชั่วหลานค่ะจะไม่ลืมพระมหากรุณาธิคุณค่ะ จะเป็นพระสงฆ์นิกรคนไทยที่ดี แล้วก็จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดไปค่ะ
ก็คือพระองค์ท่านนั้น มีน้ำพระราชาฤทัยคือในการทำฝนหลวงนะคะ แล้วก็ต้นไม้นะคะ เกี่ยวกับ ราษฎรที่ยากจนพระองค์ท่านก็เสด็จไป ทรงช่วยเหลือทุกอย่างให้มี งานทำนะคะ มีทำสินค้าโอท็อปต่างๆ ทุกอย่างนะคะ พระองค์ท่านช่วยทุกอย่างที่ไปเรียนหนังสือต่อประเทศนอกท่านพระองค์ท่านก็ให้ทุนไปนะคะ พวกเราก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณคือตัวดิฉันเองก็ได้จบศึกษาศาสตร์จากพระองค์ท่านให้ทุนหลวงพระราชทานค่ะ ของกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะมา ก็สำนึกพระองค์ท่านก็มาวันนี้ค่ะ พากันมาด้วยความพร้อมใจค่ะ ตั้งใจมาเลยค่ะวันนี้
มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านได้สร้างความดีไว้ให้กับพวกเรานะคะ เช่นเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ การปกครองที่เป็นธรรมนะคะ ที่ท่านสั่งสอนไว้นะคะอ๋อก็จะเป็นคนประหยัดนะคะอดออม แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงนี้ไปปฏิบัติค่ะ แล้วก็จะ ยึดถือในระบอบประชาธิปไตยค่ะ
ประทับใจในพระราชกรณีก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเราสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ เช่นการปลูกผักการทำพืชสวนครัวหรือว่าการเลี้ยงไก่อย่างที่ท่านได้สอนมาค่ะว่าถ้าเรามันจะทำให้เรารู้จักประมาณตนว่าเราจะต้องมีความเพียงพอพอเพียงในการใช้ชีวิตค่ะ
คืออยากแสดงออกถึงความจงรักภักดีระลึกถึงนะครับถึงคุณงามความดีที่ พระองค์ท่านได้สร้างไว้ให้กับปวงชนชาวไทยทุกท่านครับหรือแม้แต่ต่างชาติที่ได้รับประโยชน์จาก หลายๆกิจกรรมหลายๆโครงการของพระองค์ท่านหนึ่งสิ่งที่เราพอจะแสดงออกได้ถึงความเป็นคนที่รู้สึกว่า มีความ กตัญญูต่อสิ่งที่พระองค์ท่านแสดงมาก็คือได้แค่การแสดงออกถึงความจงรักภักดี